สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกๆคนกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ที่มี map ชื่อว่ากาชาออนไลน์กันนั่นเอง ในวันนี้นะคะเราก็จะมาทำตามคำขอกันนั่นเองนะคะในเมื่อทุกคนอยากจะให้มี อี พี สอง เราก็จะมาทำกันอีกเลยทุกคน ซึ่งเราก็ยังไม่รู้หรอกนะคะว่าเอ่อ อี พี สอง ในครั้งนี้เราจะทำเอ่อเกี่ยวกับอะไรดี เพราะเราก็รีวิวไปหมดแล้วนะคะทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาบอกความลับละกันนะคะทุกคน ก็ความลับที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นความลับที่เอ่อไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้กันหรือยัง ไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้มากหรือรู้น้อย แต่ว่าอยากจะทำเป็นคลิปให้เอ่อมีในคอลเลกชันของเราบ้างทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาบอกสถานที่ลับในเกมกาชาออนไลน์นั่นเองทุกคน ซึ่งสถานที่ลับที่เรารู้ในตอนนี้เขามีแค่ที่เดียวเท่านั้นนะ ซึ่งที่เดียวที่นั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนั่นเองนะคะทุกคน ไปกันเลย ซึ่งสถานที่นั้นนะคะ มันอยู่ที่ School Classroom นั่นเองนะคะทุกคน ใช่แล้ว คือจะบอกก่อนว่าคลิปนี้อาจจะสั้นแน่ๆเลยอ่ะ อืมโอเค มาที่ห้องเรียนนี้กันเลยนะคะทุกคน มาที่ห้องนี้นะ นี่ก็จะเป็นห้องเรียนที่แสนจะมาธรรมดาทุกคน ก็จะมาเห็นคนมาแต่งตัว โอเค เราจะปล่อยเขาแต่งตัว ไปนะคะทุกคน อ่า นี่ก็จะเป็นวันใช่ไหม ไม่มีอะไร แล้วก็ส่วน โอ้ยโอ้ย ส่วนด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นวิว วิวที่สามารถออกไปได้จริงไหม ไม่ค่ะทุกคน ออกไปไม่ได้จริงนะคะ เออเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากให้มีคลิปเพิ่มเนี่ย คลิปต่อไปเราจะทำเป็นเอ่อ คลิป outfit กันไหมคะทุกคน เป็นคลิปแต่งตัว เอาไปล่ะ เอาไปล่ะ คลิปแต่งตัว ในกาชาออนไลน์ทุกคน กาชาออนไลน์เราก็สามารถสร้างสรรค์การแต่งตัวได้นะคะทุกคน แบบสวยเวอร์วางอะไรวางเวอร์นะคะทุกคน ป่าข้างบนตรงนี้ไม่มีสถานที่ลับอะไรทั้งนั้นทุกคน ซึ่งสถานที่ลับนะคะ มันอยู่ตรงถังขยะนี่เลยค่ะทุกคน ใช่ สถานที่ลับมันอยู่ตรงถังขยะทุกคน พร้อมแล้วก็โดดลงไปเลยจ้า โดดลงอะไรล่ะ นี่ทุกคน มันเข้ามาได้แล้วเราจะเจอกับสถานที่ลับนั่นเอง มันจะเป็นห้องสีดำนะคะ แล้วก็จะมีคนชูนิ้วโป้ง เย้ แล้วก็ตรงนี้เป็น brush your teeth แปลว่าอะไรแปรงฟันหรือเปล่า ไม่รู้ค่ะทุกคน โอเคทุกคนคลิปจบแค่นี้ เฮ้ย จะบ้าเหรอ คลิปจบแค่นี้ได้ยังไงกัน เอาเป็นว่าเราพาทุกคนเนี่ยมาดู สถานที่ลับกันเรียบร้อยแล้ว ต่อไป แล้วเราจะออกยังไงล่ะ ใช่ โอเคเราออกมาแล้วทุกคน ทุกคนต้องเออ ถ่ายๆมาหน่อยละกันนะ อ่า แป๊บหนึ่งทุกคน อ่า ออกมาแล้ว เลิศเวอร์ นี่ค่ะทุกคน ไปไปกันเลย เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแต่งตัวกันไหมทุกคน ใช่ เพื่อให้คลิปมันเออดูมีสีสันแล้วก็ยาวมากขึ้น ซึ่งวันนี้ที่เรามาแต่งตัวนะคะ ก็จะเป็นแนวธีมดำเหลืองนั่นเองนะคะทุกคน ถือว่าเป็นธีมที่แบบดูสวยเวอร์นะ เออ สวยใช้ได้เลยด้วย ต่อไปนะคะ เราจะมาแต่งตัวธีม ธีมสีอะไรดีทุกคน ต่อไปเราจะมาแต่งตัวธีมสี Black Pink แม่ทุกคน ดำชมพู เออ ต่อไปเราก็จะมาที่ School Plaza ค่ะ ออกมาจากโรงเรียน เราจะไปหาที่แต่งตัวกัน เราก็จะมาดูเพื่อนๆใช่ไหม เพื่อนคนนี้ก็ยังเพิ่งแต่งตัวเริ่มต้นเองนะทุกคน เราก็จะมาที่น้ำพุ แล้วก็จะเห็นเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้กันเยอะแยะ ก็มีคนแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงด้วยนะคะเฮ้ยมีคนแต่งตัวแบบชมพูเลยอะชมพูน่ารักมากโว้ว เฮ้ยมีคนไทยด้วยทุกคน โหลด แล้วก็ติดเป็นเอ่อธงไทยทุกคน แล้วเขาก็คุยกันทันจิโร่จูน อ่า ว่ากันไปทุกคน สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน ไม่มีใครรู้จักเราหรอกค่ะทุกคน so sad ทุกคนจะมองไปด้านนี้ทุกคนจะเห็นแบบว่ามีคนอ่ะยืนอยู่ใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรงั้นเราจะเอาสถานที่นี้ไปกับการแต่งตัวละกัน โอเค จากดำเหลืองของเรานะคะ เราจะแต่งตัวเป็นธีม ดำชมพูกันนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งคลิปนี้เราก็จะเออบอกสถานที่ลับและ เอาฟิตเสื้อผ้าของกาชาออนไลน์ ในการแต่งตัว โอเคเริ่มเลยดีกว่าทุกคน ไป เราจะแต่งตัวยังไงดีให้เป็นดำชมพูให้มันดูสวยๆทุกคน ไปดูแบบ speedrun แล้วกันนะทุกคนไปเลย ทุกคนตอนนี้เราก็แต่งธีมดำชมพูเสร็จแล้วทุกคนธีมแบล็คพิงค์โคตรสวยทุกคน โอเคทุกคนก็สามารถเอาไปแต่งตัวตามได้อะคือแบบปังเวอร์แบบหืมดำชมพูแบล็คพิงค์ต้องมาแล้วปะแบล็คพิงค์ โอเคทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆนะคะอ่ะฮะเพื่อนๆก็แต่งตัวคืออยากเจอคนแต่งตัวจับจ้าวอ่ะเพื่อนคนนี้แต่งตัวแบบดูจืดอ่ะแต่ว่าเท่อะทุกคนเท่เท่ไม่ได้ว่าอะไร ก็ยังอุ้ยโอ้โหโอ้คนนี้ทรงผมแบบหืม รนจนมากๆเลยทุกคนโอ้โหเลิศเวอร์ แล้วนี่คืออะไร มันมีอะไรไม่รู้ติดหน้าเขาด้วยทุกคนเลิศนะเลิศเลิศ ตรงนี้นะคะก็ใครก็ได้ช่วยด้วย หมาป่า ใครก็ได้ช่วยด้วย เรามีดาบนะให้เราช่วยปะเรามีดาบเอาปะเอาปะ วิผู้หญิงคนนี้น่ารักมากทุกคนวิคนนี้แต่งแนวแบบว่าดำมืดเลยทุกคน วิคนนี้ก็สวยทุกคนอันนี้ก็ตุ๋ย วิคนนี้ก็แต่งม่วงๆนะคะทุกคนนี่คนนี้จะออกแนวแบบสีม่วงนะของเราสีชมพูชมพูทำไมของทำไมชมพูเรามันออกม่วงๆวะทุกคน อันนี้วิทุกคนน่ารักมากเลยอะ น่ารักวิมานีนะคะมานีมากับมานะแต่อยากให้เธอโทรมานะเฮ้ยอะไรวะวิคนนี้แบบแอบร้องไห้อื้อหือ เลิศนะว่าไม่ได้โอเคค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ and subscribe ให้กับช่อง บี จี Color ด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วบ๊ายบายทุกคนวู้